ปี 1975 คือจุดเริ่มต้นของบริษัทยาง linglong และดำเนินงานพัฒนาเรื่อยมาจนประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง จนกระทั่งติดอันดับท็อป 20 ของบริษัทผลิตยางรถยนต์ชั้นนำของโลก และยังได้รับรางวัลการันตีอีกมากมาย บริษัทยาง linglong ขยายฐานการผลิตโดยมีโรงงานผลิตเป็นหลักอยู่ในประเทศจีน ด้วยความมุ่งมั่นและก้าวหน้าสู่ความเป็นสากล จึงได้ขยายฐานการผลิตอีก 3 โรงงาน ซึ่งตั้งฐานอยู่ต่างประเทศ และหนึ่งในนั้นคือประเทศไทย ทำให้มั่นใจได้ถึงการควบคุมคุณภาพของการผลิตยาง ปี 2015 ยาง linglong ได้เข้าสู่ตลาดประเทศไทยเป็นครั้งแรก โดยบริษัท LLIT ประเทศไทยจำกัด ซึ่งนับเป็นก้าวที่สำคัญในการพัฒนางานด้านการผลิต ยาง linglong มุ่งมั่นที่จะผลิตยางที่มีคุณภาพ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการผลิต โดยได้ร่วมมือกับผู้ผลิตวัตถุดิบ และผู้ผลิตเครื่องมือชั้นนำระดับโลก เพื่อให้ได้ยางรถยนต์ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ปัจจุบันในประเทศไทยได้ผลิตยาง linglong ออกมาจำหน่าย และใช้งานหลายรุ่น ทั้งยางรถบรรทุกและยางรถยนต์นั่งส่วนบุคคล โดยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี และในวันนี้ linglong Tire พร้อมแล้วที่จะก้าวไปอีกระดับสู่มาตรฐานโลก ด้วยการเปิดตัวยางสปอร์ตสายพันธุ์ใหม่ linglong Flash100 ยางสปอร์ตที่ดึงสมรรถนะความแรงออกมาอย่างเต็มที่ ได้รับการออกแบบ วิเคราะห์ และพัฒนายางด้วยวิศวกรมืออาชีพ ทน แกร่ง ด้วยการใช้วัตถุดิบขั้นสูงสุด ค่า tread wear สูงถึง 520 บ่งบอกถึงสมรรถนะความทนทานระดับสูง ตอบสนองการขับขี่ในทุกมิติแบบสปอร์ต ด้วยสมรรถนะการยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยม ทั้งบนถนนแห้งและถนนเปียก ดีไซน์ยางโฉบเฉี่ยว เท่ และทันสมัย มาพร้อมกับลายดอกยางและแก้มยางที่ดุดันแข็งแกร่ง อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของยาง linglong สมกับคำว่ายางสปอร์ตที่ใช้งานได้จริง linglong Flash100 ดอกยางแบบไม่สมมาตร สูตรยางสำหรับพื้นที่เขตร้อนโดยเฉพาะ โดยมีลายดอกยางแบบ criss-cross เพิ่มการยึดเกาะถนนเปียก รีดน้ำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ออกแบบโครงสร้างแบบพิเศษ เนื้อยางสามารถคืนรูปได้ไว และสามารถรักษารูปแบบของโครงสร้างได้ตลอดเวลา ทำให้ยางมีการสึกที่เรียบ เพิ่มอายุการใช้งาน การออกแบบรูปลักษณ์ของดอกยางที่มีความละเอียดทำให้เสียงเงียบ ลดเสียงรบกวนขณะขับขี่ ดอกยางด้านในออกแบบมาเพื่อเพิ่มการระบายน้ำ ลดอาการเหินน้ำ เพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนน ดอกยางด้านนอกออกแบบให้มีบล็อกดอกยางขนาดใหญ่ เสริมความแข็งแกร่งของหน้ายาง เพิ่มความคงทนเป็นพิเศษ เสริมหน้ายางและไหล่ยางให้กว้างเป็นพิเศษ เพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกให้ดีกว่าเดิม คุณสมบัติทั้งหมดนี้เพื่อให้ทุกการขับขี่มั่นคงยิ่งขึ้น และยึดเกาะพื้นถนนที่ดีเยี่ยม linglong Flash100 ซิ่งมาตั้งแต่เกิด